ชื่อปลายนะคะ อายุ 21 ปีนะคะ ปลายมีอาการตกขาว มีกลิ่นสีเหลืองนะคะ ตั้งแต่อายุ 17 ปีเนาะ แล้วก็ถ้าอาการรุนแรงเนี่ยก็จะมีเป็นสีน้ำตาลปนเลือด แล้วก็กลิ่นก็จะแรงมากๆ แล้วก็มีอาการปัสสาวะแสบขัดร่วมด้วยนะคะ ปลายเนี่ยไปหาหมอทั้งคลินิกทั้งโรงพยาบาลเนี่ยรักษามา 4-5 ปีแล้วเป็นๆหายๆนะคะ จนวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนได้แนะนำตัวนี้ balancey นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลย ให้ปายได้ลองทานดู ปายก็ทาน 1 เม็ดนะคะก่อนนอนนะคะ เป็นเวลาประมาณสัก 1 สัปดาห์ก็รู้สึกว่ากลิ่นมันลดลงนะคะ แล้วก็สีมันก็จะเริ่มเปลี่ยนกลับมาเป็นคล้ายๆจะปกติมากขึ้นนะคะ พอทานไปสัก 1 เดือนเนี่ยอาการคันมันหายไปค่ะ แล้วก็ปวดปัสสาวะแสบขัดก็หายไปด้วยนะคะ ตอนนี้ปายกินตัวนี้ได้ประมาณสัก 2-3 เดือนแล้วนะคะ อาการก็กลับมาเป็นปกติแล้ว เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ เจอปัญหาแบบปายนะคะ ปายแนะนำตัวนี้นะคะ balancey นะคะ ซึ่งรับรองค่ะว่าปลอดภัยเพราะว่ามีอย.นะคะ และสิ่งที่ปายชอบที่สุดก็คือ มันเป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100% นะคะ ไม่มีผลต่อตับและไตแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ